มุนอุ้ยปุ้ย พี่ใกล้สิได้กลับไทยแล้วเด้จำได้บ่ตั้งแต่พี่บอกตอนนั้น ว่าอีก3 ปีตอนนี้เหลือแค่ปีครึ่งนึงได้มุนอุ้ยปุ้ย ปีครึ่งเวลานี่แป๊บเดียว เธออยู่ขอนแก่นจั่งใดเธอก็ได้พ้อพี่อยู่แล้ว ขอนแก่นกับชัยภูมิขับรถแค่ ชั่วโมงหน่อยๆไหมชั่วโมงกับ ถ้าขับเร็วนะก็สิชั่วโมงครึ่งบ่มุนอุ้ยปุ้ย จากขอนแก่นมาชัยภูมิ น้องทีน้องทีหวัดดีจ้าน้องที เนี่ย ว่าสิพาลงวัดอัน หมู่บัดเขามาใหม่เรื่อยๆไปพี่ พี่สุกาย ขอบคุณค่ะพี่สุกาย <laughs> แป๊บเดียวครับ แม่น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  ปีครึ่งนี่แป๊บเดียวอีหลี เนี่ยพี่จังปีนี้เนาะ เริ่มเฮ็ดงานกะ ไปเริ่มเฮ็ดงานกับวันที่2แล้วแม่นบ่ เพราะวันที่2เฮ็ดงานได้แค่2มื้อก็หยุดอีก หยุดเสาร์อาทิตย์ ไปเฮ็ดงานอีกเที่ยหนึ่งมื้อวันจันทร์ก็เป็นวันที่6แล้ว 6 6 6 7 8 9 10เอ๊ะ ไปเฮ็ดงานอาทิตย์เดียว เงินเดือนออกเป็นครึ่งเดือนแล้วเห็นบ่ไปทำงานได้อีกอาทิตย์เดียว ครึ่งเดือนไปแล้ว เดือนมกราแป๊บเดียวก็สิเบิดแล้วก็สิเป็นเดือนกุมภาแล้วโอ้ไวอีหลีปีหนึ่งปีหนึ่ง มิน่าล่ะคนเราถึงไม่แก่เนาะพู้นแล้วบุยแม่นบ่น้องออย <laughs> ใช่ไหมพี่สุกาย <laughs> เวลามันไปเร็วเกินอ่ะ เราแก่ไม่ทันเนาะใช่แม่นบ่น้องที พี่บ่ได้โยนเข้าโกเจ้าของเด้น้องที น้องทีว่าแม่นบ่ หัวเราะอีกหัวเราะเอาอันนี้เรื่องจริง นั่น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 มีแต่คนหัวเราะมากคันเว้าจั่งซี้ <laughs> ใช่จ้าเวลาไป ไวแต่เร็ว เร็วไม่แก่ เอาจริง ๆ นะน้องออย เออ ไม่มีใครแก่เด้ แต่ว่าน้องทีนี่ว่าท่านเห็นหน้าจ้าเทียปานใดเนาะน้องที ปานใดน้องทีสิเปิดหน้า เนาะ น้องทีบอกว่าได้แสนซับติแม่นบ่ฮึ ได้หมื่นได้หมื่นหรือได้แสนก่อน สิเปิดหน้าแม่นบ่เปิดมาเด้อเปิดมาเด้อเออ คุณเศรษฐีแฟนอาจารย์เบียร์ว่าซั่นว่านั่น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 เอ๊ะแม่นผู้ใดเนาะอันน้องจ๋านี่ฮึ หลานตาจ๋าว่าซั่นว่าแม่นผู้ใดลูก บอกชื่อมาจะได้เรียกชื่อเล่นถูกลูกเออ ใช่สวยที่สุด ในสามโลกแม่เอมี่นั่นแน่ แม่ไม่อยากจะบอกว่า ลูกไม่ทิ้งแถวหรือแม่ไม่ทิ้งแถวก็ไม่รู้ <laughs> ว่าแต่เอมี่ แบบเวอร์มากหุ่นเฮินแบบ สุดยอดอะหน้าตาก็แบบ เนี่ยนะ นี่อิหยังพี่เนี่ยสวยจริงๆว่าซั่นว่า เปิดมาเปิดมา อืม พี่สุก็รู้จัก น้อง ย่าจ๋า เอ้า อันอย่าบอกว่าน้องย่าจ๋าเบลเยียมนั่นบ่ แม่นบ่ น้องย่าจ๋าแม่นบ่ เบดิกเบดิก นี่เบดิก ขอบใจนะเบดิก พี่เห็นเธอขึ้นอยู่เหมือนกันเบดิก เธอกับพี่ขึ้นไล่ๆกันเลย แต่พี่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแม่เบดิก ไม่ได้อยู่เดนเอยไม่ได้อยู่นอร์เวย์มาเดนมาร์ก เลยไปหาเบดิกไม่ได้ หนูรู้จัก จับ